SAFE HEART บอกรักตัวเอง ยี่สิบเอ็ด วัน โอ้โห คุณจีบู ทำไมช่วงนี้เนี่ย ดูดีจนผิดหูผิดตาเลยคะ ไปทำอะไรมาคะเนี่ย
มันไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกหรอกนะ แต่ผมใช้วิธีเหล่านี้ครับ คือหมั่นสร้างรอยยิ้มเพื่อเพิ่มเสน่ห์และความมั่นใจ บวกกับรักษาบุคลิกให้ดีนะ เพราะเสน่ห์ที่ออกมาจากท่าทางเนี่ย มีเสน่ห์อย่าบอกใครเลย
โอ้โห น่าสนใจจังเลยค่ะ
และอย่างสุดท้ายเองนะครับ คือ เติมความตื่นเต้นให้ชีวิต ไม่คิดเรื่องความดูดีอยู่ตลอด เพราะเมื่อไหร่เนี่ยที่เรามีความสุข เมื่อนั้นเนี่ยเราก็จะดูดีตามไปด้วยนั่นเองครับ
อืม แต่จริงๆ แล้วมันก็ฟังดูยากเหมือนกันนะคะเนี่ย นานาจะทำได้ไหมนะ
ทำได้แน่นอนครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือนานาต้องยอมรับตัวเอง และรักตัวเองมากๆ เมื่อนั้นเนี่ยต่อให้นานาจะใช้วิธีที่ผมพูดหรือไม่ นานาก็จะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนั่นเองครับ Presents by D-Voice สนับสนุนโดยสสสนะครับ